เพราะฉะนั้นผมขอเรียกร้องผ่านไลฟ์ ผมขอให้ 7-Eleven ช่วยบริจาคเงินให้โครงการผม100 ล้านบาท
เรื่องของณวัฒน์ ผมยังยืนยันเหมือนเดิม เคราะห์ซ้ำกรรมซัด นะครับข้อเรียกร้องของเขาเนี่ย นอกจากจะส่งผลเสียกับเขาแล้วนะครับยังส่งผลต่อเคราะห์กรรมเขาด้วยนะครับ1ติดโควิด -19 2 ถูกดำเนินคดี นะครับตามกฎหมายตอนนี้อีกอันหนึ่งนะฮะถ้าเข้าข่ายการกระทำความผิดเรื่องของกรรโชกทรัพย์ซึ่งเขาก็รู้นะบอกไม่ใช่เป็นการกรรโชกทรัพย์ถ้าเข้าข่ายการกระทำความผิด ผมว่าไม่รอด นะครับคงถูกดำเนินคดีตามกฎหมายก็คงจะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้น หลักนี้เรียกว่ายิ่งดิ้นยิ่งเจ็บจงดูบทเรียนของณวัฒน์ เป็นสำคัญ นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็โฆษณาสินค้าหลายสินค้า นะครับดารานักร้องนักแสดง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นประเด็นที่ณวัฒน์คราวนี้เขาออกมาเรียกร้อง ที่จะเอาเงินจากเจ้าสัว100 ล้านบาทคือของ CP นะครับแต่ปรากฏว่า CP ออกมาแถลงการแล้ว นะครับเขาก็ยืนยันว่าเขาจะเอาให้ได้ และขอให้ เครือข่ายของพวกเขานะและประชาชนทั้งประเทศคว่ำบาตร CP และก็ตะเพิดเจ้าสัว CP นั้นออกนอกประเทศ ประเด็นนี้ก็คือว่าเข้าข่ายอะไรและความจริงมันเกิดอะไรขึ้น
ผมอยากให้ 7-Eleven หรือเจ้าสัว CP ผู้ที่มักจะกินรวบประเทศบริจาคให้ผม100 ล้านบาท ลงบัญชีนี้เร็วที่สุดครับ ขอ100 ล้านบาท เพราะคุณร่ำรวยจากคนไทย และคุณก็สนับสนุนรัฐบาล ในหลายกรณีคุณได้สัมปทานเยอะ ผมจะเอาทั้งหมด เป็นสะพานต่อ เพราะฉะนั้นผมขอเรียกร้องผ่านไลฟ์ ผมขอให้ 7-Eleven ช่วยบริจาคเงินให้โครงการผม100 ล้านบาท ผมจะตามมาทวง เพราะเงินแค่นี้น้อยมาก สำหรับสิ่งที่คุณได้จากคนไทย เพราะฉะนั้น ผมจะรอเงิน100 ล้านบาท ที่ ทำให้คนไทย ลำบากและหมดอาชีพไปเยอะขายของไม่ได้ ถึงเวลาที่คุณต้องคืนครับ อันนี้เป็นคำวิงวอน เป็นคำขอนะครับ จะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ที่ผมอยากจะขอ หวังว่า คงจะถึงเจ้าสัว100 ล้านบาท มันน้อยมาก100 ล้านบาทมันน้อยมาก สำหรับค่าความเป็นมนุษย์ ของคนไทย ต่อไปนี้คนไทยจะต้องพึ่งตัวเอง อย่าให้ใครผูกขาด เราต้องช่วยซื้อของชาวบ้าน ผมยืนยันอีกครั้งว่าผมรอ100 ล้านบาทจากเซเว่น โอนเข้าบัญชี โครงการณวัฒน์เพื่อคนไทย สำหรับท่านไหน ที่คิดว่า10 บาทได้5 บาทได้ ตามอัธยาศัยครับ ตามเลขที่บัญชีได้เลย ความซื่อสัตย์จะเป็นสิ่งที่การันตี อนาคตของพวกเรา จากนี้เป็นต้นไปเราจะเดินทาง แบบชัดเจน
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นความคิดเห็นของณวัฒน์เนี่ยเป็นความคิดเห็นของแปลกๆนะครับความคิดเห็นในการต่อต้านวัคซีนของจีนนะครับว่าเป็นของเซินเจิ้น นะครับและตอนนี้พอเขาเริ่ม ฟื้นตัวผงกหัวขึ้นมาได้ นะครับบอกว่าจะทำเพื่อคนไทยตอนนี้ก็มาเรียกร้อง บอกว่าจะเอาข้าวกล่องให้กับคนไทย600กล่องต่อวัน นะครับก็บีบพูดไลฟ์สด นะครับเขาก็ยอมรับนะบอกว่านี่ไม่ใช่เป็นการกรรโชกทรัพย์ นะครับแต่ว่าต้องเอามาให้ ถ้าไม่ให้ นะฮะเขาก็จะเรียกร้องให้มีการคว่ำบาตร นะครับ CP ไม่ให้มีการไปซื้อของ CP โดยเฉพาะในพื้นที่สีแดง นะครับก่อนหน้านี้เขาก็พูดโจมตีวัคซีนของจีนนะและเขาก็เรียกร้องให้เจ้าสัวเนี่ยออกนอกประเทศ นะครับ CP ได้มีการแถลงการอย่างเป็นทางการไปแล้วว่าช่วยเหลือประชาชนไปแล้วมากกว่า 1,000 ล้านบาท ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศไทย ทั้งการตั้งโรงงานหน้ากาก นะครับเรื่องของเครื่องมือเครื่องไม้ นะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดเครื่องมือแพทย์ นะครับที่ส่งไปตามแพทย์แล้วก็โรงพยาบาลต่างๆฟรี ตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดมาตั้งแต่ปี 2563 ตราบจนถึงปัจจุบัน ประเด็นในเชิงงานสังเคราะห์น่าสนใจฮะ ทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับณวัฒน์ก็เป็นแบบนี้ นะ เป็นแบบนี้มาโดยตลอดคือความคิดเขาจะแปลกๆนะครับสวนกระแส ส่งเสริมยกย่องไปทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาหรือประชาธิปไตยในขณะที่โควิด -19 ติดอย่างหนักตายเป็นอันดับหนึ่งของโลก ตัวเขาเองก็ไม่รอดหลังจากที่โจมตี นะครับวัคซีนของจีน นะครับว่าเป็นเซินเจิ้น นะครับคราวนี้ผงกหัวขึ้นได้ก็มาเรียกร้องจะมาช่วยคนถ้าผมรอดขึ้นมาผมจะมาช่วยคนโน่นนี่นั่นเขาไม่ได้พูดเลยนะ ว่าเขาจะเอาเงินของตัวเองเนี่ย ที่มีอยู่ทั้งชีวิตเนี่ย นะครับมาทำการช่วยเหลือประชาชนแต่เขาไปกดดันเรียกร้อง CP ว่า CP ต้องเอาเงินมาให้เขา นะแล้วเขาใช้ เขาเรียกว่ากลุ่มณวัฒน์ช่วยประเทศหรือช่วยชาติอะไรของเขาเนี่ยขึ้นมานะใช้ชื่อตัวเองนะแล้วบอกเอาไปช่วยแต่ให้คนอื่นเอาเงินมาถ้าไม่เอาเงินมาฉันคว่ำบาตรฉันบอยคอตคุณ <coughs> หุ้นส่วนคิดว่าการกระทำแบบนี้ เข้าข่ายการกระทำความผิดตามกฎหมาย ในรูปแบบใดเอ้าช่วยกันตอบใต้คลิปหน่อย นะครับ เจ้าสัว นะจำเป็นจะต้องออกนอกประเทศไหมบอกคุณกลับประเทศของคุณไปเลยนะก็จริงๆเจ้าสัวสัญชาติไทยนะผมเรียนหุ้นส่วนว่าเจ้าสัวสัญชาติไทยนะ เขาเจ้าสัว CP นะสัญชาติไทยเป็นคนไทยเขาทำประโยชน์ให้กับคนไทยมากถึงแม้ว่าเขาจะได้ประโยชน์ จากเรื่องของการขายสินค้า นะครับแต่เขาก็ ตอบแทนประเทศไทยไม่น้อยเขามีโครงการของเขาเลยนะครับในการตอบแทนประเทศอันนี้เขาทำถูกของเขาแล้ว นะครับแล้วก็เขาก็ช่วยเหลือประเทศไทยมาโดยตลอดจากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่ใช่ว่าเอาอย่างเดียวนะสมัยก่อนเจ้าสัวสมัยก่อนเนี่ยเอาอย่างเดียวเจ้าสัวสมัยนี้เอาด้วยคืนด้วย นะครับตอบแทนสังคมด้วย นะครับแต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นณวัฒน์เขาคงไม่ทราบในขณะที่เขาไม่ได้สติอยู่ในโรงพยาบาล ว่าตอนนี้ นะครับมีการแจ้งความดำเนินคดีนะฮะกับผู้จัดการประกวด นะนางงามของเขาเนี่ยโดนทั้งคณะเลย นะครับตอนนี้เขายังอยู่โรงพยาบาลยังคงไม่ได้รับหมายเรียก นะครับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับว่าณวัฒน์ นะครับ เคราะห์ซ้ำ กรรมซัดนะครับเพราะถึงแม้ว่าจะหายโควิด -19 แล้ว นะครับเขาก็ต้องถูกดำเนินคดีเนื่องจากละเมิด นะครับพรกควบคุมโรคละเมิดพรกฉุกเฉินนะครับจัดการชุมนุมนะครับจัดการประกวดนางงาม และไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่มีการแจ้งความดำเนินคดีไม่ใช่เฉพาะณวัฒน์ไม่ใช่เฉพาะกองประกวดตอนนี้ทราบว่าตำรวจจะเอาผิดทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องนางงนางงามทั้งหลาย นะครับที่จัดโดยสาวประเภท2เนี่ย แล้วก็มาประกวดสาวผู้หญิงขึ้นมาเนี่ย และนางงามที่มีการเคลื่อนไหวตอนนี้จะถูกแจ้งความดำเนินคดีทั้งหมด ล่าสุดยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับสำหรับการประกวดนางงามของเขาที่ผ่านมาเนี่ยมีคนติดเชื้ออยู่ 13 รายบางคนลงปอดไปเรียบร้อย นะครับที่สำคัญก็คือว่ามีผู้เสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นถึง 100 รายจนทำให้พื้นที่ที่เขาจัดการประกวดกลายเป็นพื้นที่สีแดง ตอนนี้เรื่องของณวัฒน์ ผมยังยืนยันเหมือนเดิม เคราะห์ซ้ำกรรมซัด นะครับข้อเรียกร้องของเขาเนี่ย นอกจากจะส่งผลเสียกับเขาแล้วนะครับยังส่งผลต่อเคราะห์กรรมเขาด้วยนะครับ 1. ติดโควิด -19 2. ถูกดำเนินคดี นะครับตามกฎหมายตอนนี้อีกอันหนึ่งนะฮะถ้าเข้าข่ายการกระทำความผิดเรื่องของกรรโชกทรัพย์ซึ่งเขาก็รู้นะบอกไม่ใช่เป็นการกรรโชกทรัพย์ถ้าเข้าข่ายการกระทำความผิด ผมว่าไม่รอด นะครับคงถูกดำเนินคดีตามกฎหมายก็คงจะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้น หลักนี้เรียกว่ายิ่งดิ้นยิ่งเจ็บจงดูบทเรียนของณวัฒน์ เป็นสำคัญ นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็โฆษณาสินค้าหลายสินค้า นะครับดารานักร้องนักแสดงต่างโวยวาย นะฮะที่ปรากฏว่าเขาส่งผลทำให้ คนที่เป็นผู้ประกอบการดาราทั้งหลายเนี่ยเข้าสู่ความเสี่ยงนะเขาก็ไม่พอใจให้ มิสคนของเขาที่อยู่ใกล้ตัวมาจัดเพจเขาด่าแรกเนี่ยสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นและคงจะเป็นบทเรียนสำคัญนะฮะปลายทางในเชิงงานสังเคราะห์ณวัฒน์ผมว่าจบไม่สวยแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตขีดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ต่างเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงใดต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตขีดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ดังเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนต้องอยู่เป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้งถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลแสนไกล จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง